บ้านเกิด เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังฝ่ามรสุมคนเตือนเรื่องท้อง ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้แน่นอนสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศแห่งวิกหมอชิต เพราะเขานั้นเข้าวงการไม่ถึงปีแต่มีละครถึง 3 เรื่องผ่านตากันเลยทีเดียว ตั้งแต่เรื่องแรกพลิกดินสู่ดาว ตามมาด้วยภารกิจพิชิตดอกฟ้า และสายน้ำสามชีวิต อีกทั้งตอนนี้กำลังจะมีเรื่องใหม่ๆให้เห็นกัน อย่างละครเรื่องเพลงรังสองฝั่งโขง เห็นหล่อเหลาเร้าใจอย่างนี้ รู้ไหมว่าหนุ่มเวียของเรานั้นเขาเป็นชาวขอนแก่นโดยกำเนิด ไม่นานมานี้อย่างที่ทราบกันว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นเป็นคุณพ่อป้ายแดง เผยคลิปผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง EP 24 พาเต้าเวียน้อยบุกขอนแก่น พระเอกหนุ่มพาวิกกี้ภรรยากลับไปเยี่ยมบ้านสามีที่ขอนแก่น พาชมบรรยากาศที่บ้านโชว์รูปวัยเด็ก วัยรุ่น โชว์รูปครอบครัวครั้งแรก เจ้าตัวบอกว่าจำได้ว่าเข้ากรุงเทพ ถ่ายรูปเลยที่ RCA ตื่นเต้นมากได้เข้า RCA ก่อน พาไปเยี่ยมคุณยายของเวียอายุ 80 กว่า ซึ่งไม่สะดวกไปร่วมงานแต่ง เจ้าตัวเลยพาภรรยามาหาพร้อมหลานในท้องถึงบ้านไผ่ที่ขอนแก่น พร้อมทั้งแวะไปสถานที่ความทรงจำวัยเด็กที่จะมากับพ่อแม่และพี่ชาย คือบ้านสวนที่ขอนแก่นที่มีศาลากลางน้ำ อีกทั้งหนุ่มเวียยังพาภรรยาไปเซอร์ไพรส์คุณปู่ ซึ่งยังไม่ได้เห็นพัฒนาการของหลานในท้อง ให้เจอกันครั้งแรก แต่งานนี้ภารกิจที่จะมาเซอร์ไพรส์แต่โดนพ่อเซอร์ไพรส์กลับ เพราะป้าเล็กโทรไปบอกพ่อว่าบุตรชายมา พ่อเลยรู้ก่อนไปอีก โดยให้คุณปู่ได้เจอหลานและอวยพรหลานคนแรก เวียได้หิ้วกระเพาะปลาไปฝากพ่อ พร้อมด้วยเรียกมาครั้งนี้ได้ไปหลายแห่ง งานนี้เวียยังได้พาภรรยามารำลึกความหลังที่ม.ขอนแก่น กับฉายาหนุ่มวิศวะ หนุ่มหล่อหอ 16 ก่อนหนุ่มเวียจะพาวิกกี้มาที่วัดพระธาตุหนองแวง เพื่อมาไหว้พี่เนพี่ชาย โดยบอกว่าแวะมาบอกพี่ชายว่ามีหลานแล้ว ด้านวิกกี้เผยขอให้คุ้มครองหลานด้วย